เซอร์ไพรส์รับปีใหม่ พีชานนท์เผยความเซอร์ไพรส์รับปีใหม่ กับโมเมนต์คุกเข่าขอแพทณปภาแต่งงาน ที่อิตาลีสมแล้วกับที่แพทไม่เคยต้องร้องไห้เพราะพีเลย ปีใหม่นี้ 2567 ถือเป็นการเริ่มต้นชีวิตใหม่ และเรื่องราวดีๆสำหรับใครหลายๆ คนรวมไปถึงสาวแพทณปภาที่เมื่อช่วงปลายปี 2566 แพทได้ออกมาเผยว่าตนได้มั่นหมายกับพีชานนท์หลังจากคบหากันมากว่า 2 ปีพีคือคนที่แพทไว้ใจ และไม่เคยทำให้ร้องไห้อีกทั้งพียังมอบแหวนกว่า 3 กะรัตมูลค่าล้านบาท ให้แพทใส่เป็นของขวัญแทนใจความรักครั้งนี้ ล่าสุดพีชานนท์ได้เผยภาพที่ทุกคนรอคอยมานานกับการที่พาแพทณปภาล่องเรือบนเลคโคโมประเทศอิตาลี และพีก็คุกเข่าขอแพทแต่งงานเมื่อวันที่ 18 ตุลาคม 2566 เวลา 16:06 น.โดยที่แพทเองก็เขินมากแทบไม่ได้เตรียมตัวมาก่อนท่ามกลางความสวยงามของภูเขาวิลล่า และน้ำทะเลสีเขียว เป็นบรรยากาศโรแมนติกสมกับที่รอคอยมาก ฮ่าฮ่า ก่อนหน้านี้แพทเคยไลฟ์และพูดว่าแพทมีแหวนวงหนึ่งน้ำหนัก 2 กะรัตอยู่แล้วแพทก็เลยพูดลอยพูดว่า ถ้าจะได้อีกวงก็ต้องน้ำหนัก 3 กะรัตและเป็นไปตามนั้น เมื่อพีชานนท์เป็นผู้ที่มอบแหวนวงนี้ให้กับแพทเป็นคำแทนใจว่าจากนี้จะรักกันไปจนสุดหัวใจยินดีมากๆเลยค่ะ